ครับสวัสดี เอฟ ซี แล้วก็ผู้ติดตามรับชมนะครับทางช่องศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับผม อ่ะนะก็ บางคนก็จะเห็นไลฟ์สดไปแล้วนะครับรถคันนี้ มาเดี๋ยวมารีวิว คันนี้ครับขายนะครับ ขายขาย รถยาวสี่เมตร หน่อยๆ น่าจะสี่เมตรหน่อยๆครับเป็นข้อแบบ เนี่ยตามรูปเลย โอ้โหโอ้ย ท้าย แมคโครดันหรือว่ายังไงครับโกง เนี่ยป้ายยะโสธรครับ ยะโสธร เป็นพื้นเหล็กครับ ไม่มีไม้สักชิ้นเลย มาคันนี้ขาย ตั้งราคาไว้อยู่ที่สามแสนสาม นะของ เฮียฮีโน่นะฮะ เป็น N พี อาร์ ร้อยห้าสิบ โอ้โหแหนบทำไมมันน้อยจังเลยแหนบน้อยมากเลยรถรุ่นนี้ ดู ผ้าใบ ลากพื้นเลยครับ นี่ฮะ เป็นรถปีห้าห้านะครับตัวนี้สอง สี่ห้าห้าไอสอง สองห้า ห้าห้าเปล่าไม่แน่ใจนะ น่าจะอยู่ประมาณนี้ครับ นะรถสิบเอ็ดปีมั้งคันนี้นะ คือหัวรถคันนี้ก็เปลี่ยนหัวไปแล้ว น่าจะหัวที่สามนะครับเกิดอุบัติเหตุนะครับก็เลยเปลี่ยนมาเป็นเป็นหัวตัวนี้เป็น เป็นหัวนอกนะครับกระจกไฟฟ้านี่ ภาษียังไม่ขาดครับเหรอธันวากระจกมีรอยร้าว เนี่ยกระจกมีรอยร้าวมองเห็นได้ชัดเลยนะฮะ คือรถคันนี้มา เขาเอาใส่เทรลเลอร์มานะครับเฮียฮิโน่แกเอาใส่ฮิโน่เอ้ยใส่รถเทรลเลอร์มาหางโรเบตมานะฮะแล้วก็ เหตุเกิดที่ รถใกล้จะถึงไฟแดงชะลอนะครับก็เลยดับไปเลยนะ แล้วก็ไม่รู้สาเหตุอันไหนเลยนะครับใครพอ อ่าเป็นผู้เชี่ยวชาญนะครับทางด้านคอม นะเป็นเครื่องคอมนะครับเป็น รหัสเครื่องก็ สี่ เอช เค สี่ เอช เค หนึ่ง นะฮะ เป็นหนึ่งร้อยห้าสิบแรงนะครับก็ วิเคราะห์ช่วยวิเคราะห์หน่อยครับว่ามันเกิดจากสาเหตุใดนะฮะคือรถ มัน ผ่อนแล้วก็ดับเลยนะ ดับกลางถนนนี่แหละแล้วก็สตาร์ทไม่ติดเลยนะครับ ไม่รู้ว่าเกิดจากสาเหตุใด หนึ่งร้อยห้าสิบพวกนี้ก็ยังเป็นลมดูดอยู่นะครับนะฮะ นี่ เป็นลมดูดอยู่ ลมดูดก็ เหมือนของบ้านเราล่ะนะฮะ มัน เป็นสนิมเป็นอะไรไม่รู้เหมือนรถจอดเลย สนิมกินแบบนะฮะกินหัวน็อตกินอะไร หัวนี่เปลี่ยนมาใหม่ครับ หัวยังสวยอยู่ครับหัวนะฮะสะอาดสะอ้านเลย หัวเก๋ง สตาร์ทไม่ติดครับ ตัวนี้น่าจะเป็นหกเกียร์นะ มาช่วยวิเคราะห์หน่อยนะฮะแต่แกก็ขายนะ ขายเดี๋ยวมาถามรายละเอียดอีกทีนึงว่าจะขายแบบ ตามสภาพหรือว่า จะ ให้ช่างมาดูนะครับ แต่ผมว่าน่าจะไม่มี อะไรน่าเสียหายหนักเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันอาการแบบนี้นะ ก็น่าจะเป็นพวกกล่องพวกระบบคอมพวกนี้นะฮะ เดี๋ยวลองมาสตาร์ทดู ไฟก็ไม่โชว์นะครับแต่ไม่รู้ว่าเขาต่อสายไฟอะไรไหม น้ำมันครึ่งถังเลย ไม่เก้าแสน อันนี้อะไรเนี่ยแบต ติดยากอยู่ครับ กระเป๋าดับเปล่าวะ เนี่ยเขาล่อแล้วนะล่อน้ำมันล่ออะไรแล้วยักน้ำมันแล้วนะครับ เขาไม่ติดนะ น่าจะ มันมีหลายสาเหตุ นะไม่ติดนะฮะ ต้องไล่ระบบนะครับ อาการแบบนี้ เอาก็ ลองวิเคราะห์ช่วยกันนะครับคันนี้ ขายครับ ทะเบียนชุดโอนพร้อม แล้วก็เนี่ยขายตัวนี้ก็ขายครับเป็นเครื่องสับไม้นะครับ เนี่ย มันกี่แรงเนี่ยไดโนเสาร์เนี่ย F สองศูนย์ สี่ F ยี่สิบสี่โอ้มันบรรทุกหนักได้ไหมเนี่ยทำไมมันใกล้ยังเลยเนี่ย เนี่ยนิ้วเดียวสอดเนี่ย โอ้โหตกหลุมนี่คือ คือติดเลยนะเนี่ยไอ้เครื่องนี้ก็ไม่กี่ตันนะเนี่ยเครื่องใหญ่ๆน่าจะอยู่ประมาณสองตันได้ไหม ฮะเครื่องตัวนี้ เนี่ยนิ้วสอด เข้าไม่ได้เลยนิ้วผมน่ะติดเลยเนี่ย นะเนี่ยก็โดน เวลาตกหลุมตกอะไรก็เห็นไหม ก็โดนยางกับ เหล็กก็ถูกันแล้วนะฮะ โอ้โหหม้อน้ำเป็นหม้อน้ำเจ็ดห้าศูนย์ มาเครื่องตัวนี้ก็ไม่เคยเห็น ยังไม่เคยได้มาทีเลย เครื่องสวยเลยอะ นะฮะ ใครหาอยู่นะไดโนเสาร์ ท่อน้ำก็ยังไม่ได้ต่อเลย เหมือนโอ้กองก็ไม่มีนะเนี่ย กองอะไรนะเครื่องไม่ครบเนี่ย เหมือนทำขึ้นมาแล้วยังไม่เคยใช้งานละมั้งนี่ นะฮะเครื่องตัวนี้ เพราะว่าดูลักษณะแล้วยังไม่ได้ต่ออะไรเลยนี่ฮะเพิ่งตัดลงมาในสายคันเร่งก็ยัง สายดับสายคันเร่งก็ยังไม่ได้ต่อเลยเนี่ย น่าจะเพิ่งซื้อมาแล้วยังไม่ได้ทำเลยนะนี่ เนี่ยหม้อน้ำก็แผงใหม่ๆอยู่ เพิ่งประกอบเสร็จแล้วเหมือนยกเลิกโครงการไปเลยนะครับ ลักษณะ กี่แรงม้าอ่ะมันมีแผ่นเพจบอกอยู่ตัวนี้ น่าจะอยู่ฝั่งนู้นมั้ง แผ่นเพจ เดี๋ยวไปดู เป็นเครื่องแปดสูบนะครับ สามสิบสองวาล์ว ไม่มีแรงม้าบอกตัวนี้น่าจะสาม สามขึ้นแล้วครับ โอ้โห อ่ะไปหาอยู่ อ่ะทั้งรถทั้งนี้แหละครับเฮียฮีโน่ฝากขาย นะปั๊มสายครับ ไดโนเสาร์แต่เกียร์นี่เกียร์เล็กๆเอง ไปเดี๋ยวผมไป กาญจนบุรีครับเดี๋ยวรอหัวหน้าสอน มาครับ โอ้ย อ๋อใครหาอยู่นะรถ ร้อยสามสิบ รถราคาสามสิบยี่สามสิบขึ้นเนี่ยมัน ออกยากนิดนึงนะฮะ แต่
รถ
ไปฮะ
แบตเตอรี่สองหน่วยแล้วชาร์จไปกับรถเข็นสามหน่วยนะหาหน่วยใช้ไปหมดวะ
เออ โว้ยเบิดหมดแล้ว
ฮะ
เอาไปอย่างไรแท้
เดี๋ยว
เออสี่หน่วยพอแล้ว
โตจังคัดเอาได้มันมีสองหน่วย
เอามันมันไปไหนสอน
แล้วเสียเขาไปฮับฝนตกมาไม่ได้
เออข้างไหน
สองหน่วยที่ชาร์จอยู่หันถอดมาจากพะเยากับสามหน่วยถอดมาจากรถโบราณ โตจังคัดเบิ้ง
เออ
อยู่ในรถเข็น
เอา ไปครับผมนะฝนตกแล้วคุณนะโอ้ เดี๋ยวไป เก็บของไป ต่างจังหวัดครับ เดี๋ยวฝากกดไลค์กดแชร์ครับทางแฟนเพจด้วยนะฮะ เพจก็ลงคลิปเหมือนกันกับ YouTube นะ นะฮะ
ตลับเมตรคุยหาตลับเมตรให้เราขึ้นนะครับว่าไง
เอาแล้วจอดอะไรนะ สามหน่วยเดี๋ยววะ สามหน่วยนี่ดิ
คือเดี๋ยวมันหมานก่อน
เอ๊ะอะไรอ่ะ
คือเดี๋ยวมันหมานได้เนาะ
ไปครับผมฝากกดไลค์กดแชร์